สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการบอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆ ตอนที่หนึ่ง จุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะ เด็กๆบอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆ ข้างบน ข้างล่าง ใกล้ ไกล ภายใน ภายนอก ได้ เอาล่ะค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เรื่องที่หนึ่ง การฝึกบอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆ ข้างบน ข้างล่าง หรือข้างใต้ เรื่องที่สอง การฝึกบอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆ ใกล้ ไกล เรื่องที่สาม การฝึกบอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆ ภายในและภายนอก เราจะมาเริ่มเรื่องที่หนึ่งกันเลยนะคะ การฝึกบอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆ ใกล้ไกลค่ะ เด็กๆเห็นนกกับกระต่ายกันไหมคะ บอกหน่อยสิคะว่าสัตว์อะไรที่อยู่ข้างบนโพรงไม้ และสัตว์อะไรที่อยู่ข้างล่างหรือใต้โพรงไม้ เด็กๆบอกได้ไหมเอ่ย ใช่แล้วล่ะค่ะ นกเกาะอยู่บนโพรงไม้ กระต่ายอยู่ข้างล่างหรือใต้โพรงไม้ค่ะ เด็กๆเห็นหนังสือสีเขียวและหนังสือสีแดงไหมคะ บอกหน่อยสิคะว่าหนังสือสีอะไรอยู่ข้างบนโต๊ะ และหนังสือสีอะไรอยู่ข้างล่างโต๊ะหรืออยู่ใต้โต๊ะ เด็กๆบอกได้ไหมเอ่ย ใช่แล้วล่ะค่ะ หนังสือสีแดงอยู่บนโต๊ะ และหนังสือสีเขียวอยู่ข้างล่างใต้โต๊ะค่ะ เด็กๆบอกหน่อยสิคะว่ามีสิ่งของอะไรอยู่บนโต๊ะและอยู่ใต้โต๊ะบ้างเอ่ย ใช่แล้วล่ะค่ะ มีกล่องดินสอ หนังสือ ยางลบ กรรไกร และดินสออยู่ข้างบนโต๊ะ ส่วนลูกบอล รถของเล่น บล็อกไม้ และตุ๊กตาหมีอยู่ข้างใต้โต๊ะนั่นเองค่ะ เด็กๆมาฝึกบอกตำแหน่งกันดีกว่านะคะ ข้อหนึ่ง กระต่ายอยู่ตรงส่วนไหนของโต๊ะ สีเหลืองอยู่ใต้โต๊ะ สีชมพูอยู่บนโต๊ะ และสีฟ้าอยู่ทางซ้ายมือ ถูกต้องแล้วค่ะ กระต่ายตัวนั้นอยู่ใต้โต๊ะนั่นเองค่ะ ข้อสอง กระรอกอยู่ตรงไหนของโต๊ะ สีเหลืองอยู่บนโต๊ะ สีชมพูอยู่ใต้โต๊ะ และสีฟ้าอยู่ทางซ้ายมือ ถูกต้องแล้วค่ะ ว่ากระรอกตัวนี้อยู่ข้างบนโต๊ะนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรื่องที่สอง เราจะมาฝึกบอกตำแหน่งสิ่งต่างๆ ใกล้ไกลกันนะคะ เด็กๆเห็นดอกไม้สีแดง สีชมพู และสีฟ้าไหมคะ บอกหน่อยสิคะ ว่าดอกไม้สีอะไรอยู่ใกล้ดอกไม้สีแดง และดอกไม้สีอะไรอยู่ไกลจากดอกไม้สีแดง ใช่แล้วล่ะค่ะ ดอกไม้สีชมพูอยู่ใกล้กับดอกไม้สีแดง และดอกไม้สีฟ้าอยู่ไกลกับดอกไม้สีแดงค่ะ นี่คือภาพต้นไม้กับลิงสองตัว เด็กๆบอกได้ไหมคะ ว่าลิงสองตัวมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง เจ้าลิงสองตัวนี้ถ่ายรูปคู่กับต้นไม้ต้นเดียวกันนะคะ ความแตกต่างอยู่ที่ตำแหน่งของลิงทั้งสองตัวกับต้นไม้ค่ะ เด็กๆบอกได้ไหมเอ่ย ว่าลิงตัวไหนยืนใกล้กับต้นไม้มากที่สุด คำตอบก็คือ ลิงตัวที่หนึ่งยืนใกล้กับต้นไม้มากที่สุด นี่คือการเปรียบเทียบระยะที่วัดได้เป็นใกล้ไกลค่ะ คำตอบก็คือ ลิงตัวที่หนึ่งถ่ายรูปคู่กับต้นไม้ใกล้มากที่สุด นี่คือการเปรียบเทียบการวัดใกล้ไกลค่ะ เด็กๆเรามาเปรียบเทียบภาพแจกันสองใบนี้หน่อยสิคะ ว่าใบไหนที่อยู่ใกล้กับหนังสือมากที่สุด คำตอบก็คือ แจกันใบที่หนึ่งอยู่ใกล้กับหนังสือมากกว่าแจกันใบที่สอง หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่า แจกันใบที่สองอยู่ไกลหนังสือมากกว่าแจกันใบที่หนึ่งค่ะ ต่อไปเรื่องที่สาม เราจะมาฝึกบอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆ ภายในและภายนอกค่ะ เรามาดูกันที่สวนสัตว์แห่งนี้กันบ้างไหมคะ เด็กๆเห็นฮิปโปโปเตมัสและยีราฟบ้างไหมคะ บอกหน่อยสิคะว่าสัตว์อะไรที่อยู่ข้างในรั้ว และสัตว์อะไรที่อยู่ข้างนอกรั้ว เด็กๆบอกได้ไหมเอ่ย ใช่แล้วล่ะค่ะ ฮิปโปโปเตมัสอยู่ข้างในรั้ว และยีราฟอยู่ข้างนอกรั้วค่ะ เด็กๆ เรามาฝึกบอกตำแหน่งกันดีกว่านะคะ ข้อหนึ่ง นกอยู่ตำแหน่งใดของรั้ว สีเหลืองอยู่นอกรั้ว สีชมพูอยู่ในรั้ว สีฟ้าอยู่บนรั้ว ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ นกเกาะอยู่บนรั้วค่ะ พ่อเลี้ยงแกะอยู่สิบตัว เด็กๆบอกหน่อยสิคะว่าตอนนี้แกะอยู่ภายในคอกกี่ตัว สีชมพูสามตัว สีฟ้าเจ็ดตัว เก่งมากค่ะเด็กๆ แกะอยู่ภายในคอกเจ็ดตัวค่ะ เด็กๆบอกได้ไหมคะว่ามีแกะอยู่ภายนอกคอกกี่ตัว เก่งมากค่ะเด็กๆ มีแกะหนีออกมาจากนอกคอกสามตัวค่ะ แกะของพ่อหนีออกมาจากนอกคอกถึงสามตัว และเหลืออยู่ในคอกเจ็ดตัวค่ะ นี่คือครอบครัวของฉัน พ่อทำอะไรอยู่ตรงไหนนะ แม่ทำอะไรอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าพ่อกับแม่ทำอะไรกัน และอยู่ตรงไหนของบ้านค่ะ แม่กำลังทำอาหารอยู่ภายในบ้านค่ะ พ่อกำลังปลูกผักอยู่นอกบ้านค่ะ นี่คือเพื่อนๆของฉัน ชื่อเจน จุ๊บแจง เจแปน และจูน บอกหน่อยสิคะว่าใครอยู่ในห้องเรียน ใครอยู่นอกห้องเรียน เด็กๆ บอกได้ไหมเอ่ย ใช่แล้วล่ะค่ะ เจน เจแปน และจูน อยู่ในห้องเรียนค่ะ ส่วนจุ๊บแจงอยู่นอกห้องเรียนค่ะ ณ ซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่ง เด็กๆ เห็นคุณแม่และพนักงานในซุปเปอร์มาร์เก็ตไหมคะ บอกหน่อยสิคะว่าใครที่อยู่ข้างในซุปเปอร์มาร์เก็ตและใครที่อยู่ข้างนอกซุปเปอร์มาร์เก็ต เด็กๆบอกได้ไหมเอ่ย ใช่แล้วล่ะค่ะ พนักงานยืนอยู่ข้างในซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ คุณแม่ยืนอยู่ข้างนอกซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ เด็กๆ เรามาฝึกบอกตำแหน่งกันดีกว่านะคะ คัพเค้กสีฟ้าอยู่ภายในกล่องหรือภายนอกกล่อง สีม่วงภายนอกกล่อง สีเหลืองภายในกล่อง ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ คัพเค้กสีฟ้าอยู่ภายนอกกล่องค่ะ ข้อสอง คัพเค้กสีน้ำตาลอยู่ภายในกล่องหรืออยู่ภายนอกกล่อง สีม่วงภายในกล่อง สีเหลืองภายนอกกล่อง ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ คัพเค้กสีน้ำตาลอยู่ภายในกล่องค่ะ ข้อสาม พลอยอยู่ในตำแหน่งใดของบ้าน สีม่วง พลอยอยู่ในบ้าน สีเหลือง พลอยอยู่นอกบ้าน ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ พลอยถูพื้นอยู่ในบ้านค่ะ ข้อสี่ แม่อยู่ในตำแหน่งใดของบ้าน สีม่วง แม่อยู่ในบ้าน สีเหลือง แม่อยู่นอกบ้าน ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ แม่ปลูกผักอยู่นอกบ้านค่ะ